เรื่องใหญ่ๆอย่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะอธิบายให้เด็กๆ ฟังยังไงดีนะ วันนี้เรามีนิทานง่ายๆมาเล่าให้ฟังกันครับ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ผ่านนิทานของเพื่อนซี้สามคนครับ เรื่องก็เริ่มที่หมู่บ้านเล็กๆครับ ที่มีเด็ก สาม คน มีนา ปันปัน แล้วก็โบ๊ททั้ง สาม คนนี้เป็นเพื่อนซี้กันเลย อยู่มาวันหนึ่งคุณครูก็พูดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับ ที่ทำให้ทั้ง สาม คนเกิดความสงสัยอย่างมาก เอ กติกาที่ทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้ มันคืออะไรกันแน่นะ เด็กๆก็เริ่มสงสัยกันแล้วครับ พอตกเย็นทั้ง สาม คนก็เลยมารวมตัวกันใต้ต้นมะม่วง เพื่อจะหาคำตอบจากสิ่งที่พวกเขารู้จักดีที่สุด มีนาที่เป็นหนอนหนังสือก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับ อ๋อ มันก็เหมือนกติกาของเกมนี่เอง ไม่งั้นคงวุ่นวายน่าดู ปันปันก็เสริมขึ้นมาทันที ใช่เลย ไม่มีกติกาก็ทะเลาะกันพอดี เด็กๆก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ รัฐธรรมนูญก็คือกติกาของเกมใหญ่ที่เรียกว่าประเทศนี่เอง แต่แล้วจู่ๆแสงเทียนที่คุณยายของมีนาจุดขึ้น ก็ให้มุมมองใหม่กับพวกเขาครับ มีนากระซิบกับเพื่อนๆว่า คุณยายเคยบอกว่ารัฐธรรมนูญน่ะ ไม่ใช่แค่กติกา แต่เป็นเหมือนแสงเทียนนำทาง พอได้มองเปลวเทียนเล็กๆ ในความมืด พวกเขาก็เริ่มเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นครับ ปันปันก็พูดขึ้นมา เข้าใจแล้ว แสงเทียนไม่ใช่แค่กันไม่ให้เราชนกัน แต่ช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ และนี่แหละครับ คือหัวใจของรัฐธรรมนูญเลย ไม่ใช่แค่กฎ แต่เป็นแสงนำทางให้สังคมก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน พอเข้าใจแบบนี้ทั้ง สาม คนก็เลยจับมือกัน แล้วให้คำสัญญากับตัวเองครับ พวกเขาสัญญาว่าจะเป็นเหมือนแสงเทียนดวงเล็ก ๆ นี่แหละครับ เริ่มจากเป็นคนดี รู้หน้าที่และเคารพกติกา นิทานจบแล้วนะครับ แต่ข้อคิดที่ได้เนี่ยยังคงสว่างเหมือนแสงเทียนเลย เพราะว่าสังคมที่ดีมันก็เริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่พวกเราทุกคนช่วยกันรับผิดชอบนี่แหละครับ คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วในสังคมของเราล่ะครับ มีแสงเทียนดวงไหนที่คอยนำทางเราอยู่บ้าง